สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีเช้าวันที่ 22 มิถุนายนนะครับ เมื่อวันศุกร์ก็ <laughs> มีประเด็นเดือดนะฮะมีประเด็นดราม่านะครับ เรื่องของแบงก์ชาติก็ ออกประกาศนะครับ ออกประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการที่ ให้ธนาคารพาณิชย์นะครับ เรียกได้ว่าเตรียมตัวนะเตรียมแผนรองรับในเรื่องของการเสริมสร้างเงินกองทุนเพื่อรองรับความเสี่ยงนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดใครได้เข้าใจเรื่องของไอ้เงินกองทุนต่อความเสี่ยงเนี่ยนะครับเพื่อรองรับความเสี่ยงเนี่ยถ้าเข้าใจมันนะครับก็จะรู้ว่ามันเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างเข้มงวดมาแต่ไหนแต่ไร ผลของมันเนี่ยก็จะสืบเนื่องตามกันมาเป็นลูกโซ่หนึ่งในนั้นก็อย่างเช่นการงดจ่ายปันผลหรือจ่ายปันผลน้อยลงเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกตินะของในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันว่าเฮ้ยทำไมแบงก์ชาติอยู่ดีๆถึงได้ออกมาในตรงนี้นะครับแล้วก็ มันจะมีผลอะไรต่อกลุ่มธนาคารพาณิชย์บ้างนะครับ แล้วก็ในความเป็นจริงแล้วผมมองว่าเรื่องนี้มัน เป็นเรื่องที่ควรต้องเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็วนะครับ แล้วก็ไม่แปลกใจที่มันเกิดขึ้นนะครับอันนี้เอาตรงๆก่อนนะครับก็เลยไม่ได้มีความแบบว่าต้องตื่นตระหนกอะไร คือมันต้องเกิดขึ้นนะผมไม่รู้พูดยังไงนะครับเดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมผมถึงคิดว่ามันต้องเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ในแง่ของผลกระทบแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรนับจากนี้ต่อนะครับผมก็คงแบ่งเป็นในเรื่องของสั้นกลางยาวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ไปพูดกันเรื่องที่ผมซีเรียสดีกว่านะว่าจริงๆแล้วผมซีเรียสตอนนี้ซีเรียสอะไรซึ่งอีเรื่องการตั้ง เรียกได้ว่าการเตรียมเงินไว้สำหรับลงในเงินกองทุนเพื่อรองรับความเสี่ยงนี้จริงๆแล้วมันก็เกือบจะเป็นการตั้งสำรองอ่ะแหละนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ คือการไอ้ตั้งเตรียมเงินมาที่กองทุนเพื่อรองรับความเสี่ยงเนี้ย นะครับผมมองว่ามันไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่นะแล้วก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรที่ มันเป็นเรื่องที่จะทำให้ตลาดต้องพังในระยะถัดไปไอ้เรื่องที่ต้องพังเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปคุยกันเรื่องอื่นนะครับมันไม่ใช่เรื่องนี้แต่เรื่องนี้เดี๋ยวคงต้องมานั่งทำความเข้าใจกันก่อนว่ามันคืออะไรที่มาที่ไปมันเป็นยังไงอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวเราคงค่อยๆแกะกันไปเรื่อยๆนะครับผมเองก็ไม่ได้เป็น analyst สายพวกแบงค์นะครับไม่ได้เป็น analyst สายทางด้านการเงินเพราะนั้นเนี่ยข้อมูลที่ได้เรียบเรียงมาวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากความชำนาญนะฮะมาจากการที่พยายามหาคำตอบของเรื่องนี้แล้วก็จากความเข้าใจเพราะนั้น ผมจะไปอย่างช้าๆนะครับแล้วก็อาจจะเรียกได้ว่ามีสุญญากาศบ้างเพราะว่าต้องเตรียมภาพหลายๆอย่างมาเนี่ยมันต้องแบบว่าเปิดแล้วก็พยายามอธิบายเพื่อไม่ให้มันผิดนะครับมันเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดไปแสดงความคิดเห็นผิดๆออกมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นสร้างความตื่นตระหนกซะมากกว่านะครับแล้วเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนะครับเมื่อวานเนี่ยเมื่อวันศุกร์นะครับก็มี ประกาศใช่ไหมครับมีประกาศของ เรียกได้ว่าแบงก์ชาตินะครับก็เป็นดร.วีระไทยออกมานะครับดร.วีระไทยก็ออกมาเลยนะฮะนี่นะฮะดร.วีระไทยนะครับหลายประเทศในยุโรปนะครับสิงคโปร์เขาก็ทำแล้วนะครับก็คือให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยเรียกได้ว่าเตรียมแผนนะครับเตรียมแผนรองรับนะฮะระดับเงินกองทุนนะฮะสำหรับระยะ 1-3 ปีข้างหน้าแล้วในระหว่างนี้ในระหว่างที่จัดทำแผนเนี่ยก็งดจ่ายปันผลระหว่างกาลไปก่อน จริงๆแล้วน่ากลัวไหมเอาจริงๆนะอ่านแล้วผมเฉยมากเลยอ่ะคือ มันเป็นเรื่องที่ต้องทำไงนะครับเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยเพราะว่า สถานการณ์โควิดเนี่ยมันสถานการณ์โควิดมันโหดนะครับแล้วสังเกตนะครับว่า ดร.วีระไทยท่านก็พยายามที่จะบอกว่านะครับ เพื่อรองรับอะไรนะฮะ ประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจนะฮะและศักยภาพของลูกหนี้ในธุรกิจภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ย19 คลี่คลายลงนะครับก็คือเผื่อสถานการณ์ที่มันจะเป็นไปในอนาคตนะครับว่า หลังจากโควิดจบลงแล้วเนี่ยศักยภาพของลูกหนี้ในการชำระหนี้เนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีนะฮะถ้ามันไม่ดีจะทำยังไงคือมันก็เป็นการเตรียมแผนไว้สำหรับอนาคตนะครับ ถามว่ามันมีความกังวลใดนะครับมันเป็นสัญญาณที่สะท้อนว่ามีความกังวลนะฮะ เกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจเลยไหมนะครับคือสามารถตีความได้ไหมว่ากังวลว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในอนาคตมันจะแย่แน่ๆเนี่ย ผมว่าตีความขนาดนั้นเนี่ย คงไม่สามารถทำได้นะครับเหตุผลเพราะว่า จะแย่หรือไม่แย่เนี่ยมันยังไม่รู้ครับมันต้องรอดูครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครรู้นะว่าความแย่ มันจะถ้าถึงคำว่าแย่เนี่ยมันจะแย่ขั้นไหน แล้วจะเป็นยังไงเนี่ยยังไม่มีใครรู้เหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะปัจจุบันเนี่ยข้อแรกคือไม่มีใครทำนายได้ว่า โควิด -19 เนี่ยมันจะคลี่คลายลงเมื่อไหร่ อันนี้ข้อแรกก่อนนะครับข้อแรกยังไม่รู้ว่าจะคลี่คลายลงเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่รู้ว่าวัคซีน จะมีเมื่อไหร่คำว่าคลี่คลายที่นี้คือแต่ละประเทศทั่วโลกเริ่มคุมสถานการณ์ได้เนี่ยคือไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แล้วก็จะมีวัคซีนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะมีแต่กะกะกันนะครับ ดังนั้นมันก็เลยไปสู่ข้อที่3ว่า พอไม่รู้ว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลายเท่าไหร่เนี่ย อีกเรื่องมาตรการการพักชำระนะครับพักชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ย ซึ่งเดิมทีกำหนดไว้อยู่ราวๆประมาณ 3-6 เดือนเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีความไม่แน่นอนนะครับว่าอาจจะยืดไหม นะครับหรืออาจจะมีการผ่อนปลนมาตรการหรือออกมาตรการเสริมอะไรต่างๆเนี่ยขนาดไหนนะครับดังนั้นเมื่อไม่รู้ว่าปลายทางจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับก็เลยไม่มีใครที่จะสามารถประเมินผลกระทบได้จริงๆจังๆว่าหลังจากที่มาตรการผ่อนคลายมาตรการนะครับในการเรียกได้ว่าพักชำระเงินต้นแล้วก็พักชำระดอกเบี้ยเนี่ยหรือพักชำระหนี้เนี่ยนะครับของแต่ละธนาคารกลางแต่ละธนาคารรวมไปถึงตัวแบงก์ชาติเองที่เอากำหนดออกมาเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีถึงเมื่อไหร่ก็เลยยังไม่มีใครเดาได้หรอกครับว่าผลกระทบหลังจากที่มาตรการเหล่านี้เนี่ยมันซาลงไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ลูกหนี้ยังจะมีศักยภาพในการชำระหนี้ได้อย่างเหมือนเดิมหรือน้อยกว่าเดิมขนาดไหนยังไงเนี่ยมันไม่มีใครเดาได้นะครับก็ต้องรอดูนะครับเพราะฉะนั้นผมเนี่ยอยากจะสื่อสารว่าสิ่งที่แบงก์ชาติออกมาประกาศผมว่าน้ำหนักที่จะไปบอกว่าแบงก์ชาติได้เห็นข้อมูลบางอย่างแล้วรู้สึกว่ามันน่ากลัวแล้วนะแล้วมันเศรษฐกิจกำลังจะแย่แล้วนะเลยต้องออกประกาศนี้ออกมาเนี่ยผมว่าอันนี้น้ำหนักไม่ได้เยอะเพราะอย่างที่บอกครับมันไม่มีใครรู้จริงๆว่า ปลายทางแล้วเศรษฐกิจมันจะโอ้โหเป็น super Great Depression ขนาดไหนมันไม่มีใครเดาออกจริงๆเพราะว่า หลายๆอย่างมันยังไม่รู้ไงมันต้องรอดูให้ผลมันเกิดขึ้นในเบื้องต้นก่อนซึ่งตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงการใช้มาตรการอยู่ให้พักชำระหนี้อยู่มันมีแต่การคาดการเดากันว่าหลังจากที่เราพ้นจากมาตรการการพักชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยแล้วเนี่ยเฮ้ยอาจจะได้เห็นหลายๆบริษัทเนี่ยที่ไม่มีปัญญาจ่ายพอไม่มีปัญญาจ่ายหรือแม้กระทั่งตัวสินเชื่อส่วนบุคคลหรือบุคคลไม่มีปัญญาจ่ายเนี่ย NPL มันก็จะเยอะขึ้นนู่นนั่นนี่เนี่ยคือตอนนี้เดาแต่มันยังไม่เห็นจริงๆไงนะครับเมื่อยังไม่เห็นจริงๆแบงก์ชาติเขาจะไปรู้ล่วงหน้าได้ยังไงนะครับเขาก็เดาเหมือนกันว่ามันก็คงไม่ค่อยดีแหละนะครับมันก็แปลว่าการเป็นการเดาเป็นการออกประกาศอยู่บนพื้นฐานการคาดการณ์เหมือนอย่างที่ทุกคนคาดการณ์ว่ามันมีความเสี่ยงรออยู่ แต่มันไม่ถึงขนาดเป็นประกาศที่บอกว่าตอนนี้เฮ้ยมันมีเห็นสัญญาณเน่าๆออกมาแล้วนะมันยังไม่ใครรู้หรอกครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปตีว่าการที่แบงก์ชาติออกประกาศนี้ออกมาแล้วเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณไกลๆว่าเศรษฐกิจเรา กำลังแย่มากๆนะครับ เขาก็จะเริ่มค่อยๆทยอยปลดพนักงานออกไปเรื่อยๆนับจากนี้เป็นต้นไป กำลังซื้อมันก็จะยิ่งลดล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 งมันก็จะยิ่งแผ่ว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  แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่พ้นมาตรการการพักชำระหนี้ของแบงก์ชาตินะครับของแต่ละธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ยเราก็จะเริ่มได้เห็นข้อเท็จจริงแล้วว่าคนที่ยังมีกำลังในการชำระเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่กิจการไหนที่ยังจะชำระต่อได้ มันก็จะเริ่มเห็นนะฮะ อยู่2กรณีกรณีแรกคือแต่ละธนาคารก็ต้องออกมาตรการช่วยเพิ่มออกมาตรการช่วยเพิ่มไปก่อน แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือประเมินแล้วว่าต่อให้ออกมาตรการช่วยไงก็ไปไม่ได้ก็จะต้องกลายเป็น NPL ไปมันจะมาอยู่2ส่วนนะครับนี่คือความน่ากลัวที่รอเราอยู่ในอนาคตแล้วมันมีสิทธิ์เกิดขึ้นแน่ถ้าดูจากตัวเลขเนี้ย ที่มันพุ่งขึ้นมาแบบนี้มันเป็นความน่ากลัวของตลาดที่รออยู่นะครับประมาทไม่ได้เลยตอนนี้เราอาจจะยังไม่รู้ร้อนรู้หนาวนะครับแต่ผมเห็นตัวเลขของอเมริกาตอนนี้เห็นไหมเราพูดแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเดี๋ยวจับตาดูให้ดีนะผู้ป่วยต่อวันมันจะพุ่งขึ้นไปเกิน 30,000 แน่ๆมันมาจริงเลยนะฮะมันมาที่ 33,000 อ่ะมันมาแล้วนะครับแล้วมันจะมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อวานตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 25,000 ไม่ต้องไปดีใจมันเป็นวันอาทิตย์เดี๋ยววันจันทร์ก็ยังจะบางๆอยู่เดี๋ยววันอังคารมาใหม่นะฮะตุ้ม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  แล้วผมคิดว่ามันจะไม่ดีนะครับดังนั้นการลงทุนผมคิดว่าเรามัดระวังไว้นะครับ แยกให้ออกนะกับเรื่องของแบงก์ชาตินะเรื่องประกาศแบงก์ชาติกับเรื่องนี้แยกให้ออกนะครับเรื่องนั้นก็เรื่องนึงไอ้เรื่องนี้ก็เรื่องนึงนะภาพโดยรวมของการลงทุนผมเลยคิดว่าประมาทไม่ได้นะครับเราต้องระมัดระวังไว้เป็นอย่างสูง เอาใจช่วยทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเป็นกำลังใจช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ